สวัสดีสวีดัส สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
ขอบคุณแม่จอย
โอ้
แม่จอยแม่จอยเพิ่นรู้จักกันกับแม่โมโม่ เพิ่นก็เลยเหมาอันปลาแดกบองเมื่อวานเพิ่นเห็นอันว่าปลาแดกบองย่างสิบปุกเพิ่นเลยมาเหมาไว้ว่าสำนักงาน ซั่นเด้ ก็เลยเข้ามา แล้วก็เพิ่นให้ค่าซอยจูมาอีก จวดอีกแล้ว
เกิดอีกแล้วไปตัวเฮา
เออ มืออื่นตั้งแคมป์
เออ
ไปแล้วมืออื่นเด้อ
โอ้ยบ่ว่างค่ะ
จี้เขาจี้มึงสิไปไส
เด้งาน
นอนค่ะ
โอ้ยงาน นอนเลย เขาปิ้งแค่มือแรงคนมันสิมานอนที่ยังอยู่เนี่ย มืออื่นตั้งแคมปิ้ง เฟี้ยง
เอากระยากไปยังจะมามาปิ่งอยู่ผีไปปิ่งอยู่ไก่ปะนั่น
เอาอยู่หันมีเฟื่องก้อนมันผู้ใดสิไปขนมาให้เนาะเฮ็ดเฟื่องกวางเลี้ยงกันไว้แล้วก็เฮ็ดทุ่งทิวคือจัง อันกฐินได้ไหม
เออ
เฮ็ดทุ่งทิวตัดไม้สังไพ่อยู่หันเฮ็ดซะเด้ไปตัวมืออื่นไปบ่
จังหวะ
เมื่อไปเมื่อไป
จังหวะการย่าง
เออ ไปน้ำกันหลายๆคนจังมวนเฮ็ดแคมปิ้งเออไล่สดหลายๆช่องโหลดตำกันย้อน นี่ใกล้ๆนี่ย่างไปกับหอดเงินไม่ปีน พอดีละ
ได้ได้ครับ
ซอยจูน้ำ
เตยจูน้ำ
ว้ายขากเลย
เฮ้ยเสียวไงย่างซะละบาด
มันต้องเอื้อนกันไปตุ่มโฮมหลายๆคนจังสิมวนคือว่าเอาบรรยากาศแคมปิ้ง อ่าจี้เขาจี้โต้ลมหนาวครั้งที่หนึ่งพูดไหนไม่ครั้งที่หนึ่งว่าเลย ผู้ใดอยู่นี่ ชวนกันไปหลายๆคนมันจังสิมวน อืมไปเอาปลาแดกบอง
ไป
ไม่ออกไม่ออก
พอดี รถก็เจ้ามาพร้อมแล้วนี่
เออ
คอนไว้พูดนั่นเลย
เอ๊หรือสิเอาอันซอยจูไว้เพิ่นนำบ่ทีมคอนวอยนี่แม่แล้วว่าอันปันกันกินว่าซั่นว่าทีมคอนวอยเฮาเฮ็ดจังได๋เนาะเอาให้กันแล้วบ่หือแต่ว่ามันสิไปซื้อซีนใส่ละยามนี่ คันบ่ว่ายามมื้ออื่นเช้าพุ่น แล้วก็เจ้าก็สิอยู่นี่ดอกว่า มาเอาปลาแดกก่อนลูกพี่ แล้วปลาแดกบองจากแม่จอยนะครับขอบพระคุณแม่จอยด้วยนะครับตอนนี้ทีมคอนวอยก็มาพอดี โอ้ยคันแม่นว่าไม่หม่องซื้อซีนไข่เนาะยามมื้อแลงเนาะ
เออ เดี๋ยวพอดี
ซีนมันต้องยามมื้อเช้า
รถก็เจ้าก็มาพอดี
นี่แม่เราว่า จัดซอยจูได้ลูกว่าซั่นว่า มันต้องได้ถ่ายคลิปให้เราเบิ่งนำ ซอยจุจากแม่ จอย แน่ลงตู้กับมาฮอดแล้ว พอดีละมื้ออื่นเฮาจัดแคมปิ้งกัน สิบปุกอยู่ในลังนี่ พอสิเขาไปเฮ็ดแนวกินนี่เด้อเนี่ย สิเขาไปซอยป่าได้เสีย
เออ ไม่ได้มาพื้นนี่บ่
เออป่าเขาเจ้าหามื้อนั้นไหม
โอ้ยพี่น้อง
เอานี่ถุงเอาถุงมาพร้อม นี่ครับ สุดยอดเลยพี่น้อง
เอาลุงตัวนี่ลุงตัวเด้อ
เอาว่าปลาแดกเนี่ยจะปลูกวะเนี่ย ปลาแดกบองสักปลูกไหม ปลาแดกบองสักปลูกไหมเนี่ย
มา
เอาไว้กิน
ไปไป
แม่แม่จอยแกเหมาแล้ว
เอาแมงดาหรือธรรมดา
คือ
แมงนาแมงนาครับ
คือคือผมจะพักเบรกช่วงนี้ผมจะไม่ขายยาวเลยแหละ
แมงดาโอ้ อ่า
โอ
อันนี้คือล็อตสุดท้ายแล้วหมดแล้ว
้ ทำยังไงจะได้กินน้าแห้งอีกป่ะน้าแห้งแซ่บ
ถ้าอยากกินอีกก็รอแหละไม่รู้ว่าตอนไหนแหละ
เออ
ขอบคุณแม่แดงหลายนะครับเด้อครับผมครับ
คือจะ แม่จอยแม่จอย
ฮะ
แม่จอย
แม่จอยครับผม
เพื่อนแม่โมโม
ครับผม
อืม
ครับผมครับ
อันนี้เพื่อนว่าเอาไว้สำนักงานให้ทีมงานกินผู้ใดอยากได้ก็เอาไปกิน
ครับผมอันนี้กับ
แม่น
เออ
พวกเดียวกัน
ผู้ใดอยากได้เอาไปกิน
ครับ พรุ่งนี้จะจัดแคมปิ้งมีซอยจูด้วยพรุ่งนี้
โอ้
บ้านแม่ปี
บ่
เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ไกลไหม
ฮะ
อีกกี่โมง
น่าจะเย็นๆนะครับ
บ่
เดี๋ยวชวนกันทุกคน
โอเคโอเค
แคมปิ้งจีเขาจีโต้ลมหนาวครั้งที่หนึ่งแล้วก็มีซอย้จุจากแม่จอยด้วย
โอ ครับผมครับผม
เนี่ยแกบอกว่าทำกินกันทุกคนเลย
ครับผม
นี่ใครว่างไปนี่นี่เดี๋ยวผมจะไปจัดสถานที่ไว้กับเสี่ยออก
โอเคโอเค
เอาเฟืองก้อนไปเรียงกันไว้แล้วก็ทำเป็นธงทิว่
นี ได้แล้วครับพี่น้อง
นะ
เดี๋ยว
นะลูกตู่นะพรุ่งนี้นะไปเยี่ยมไปยามกันในบ้านแม่ปีนี่
ได้ได้ได้ครับ
กลางทุ่งนาเนี่ย
ครับผม เดี๋ยวทีมงานค่อนไว้กับผู้เพิ่นพักอยู่ข้างนอกก็เดี๋ยวเพิ่นไป ปลุก
อ่ะ
หนึ่งนี่
นักดนตรีน้ำแน่
น้ำดนตรีน้ำเนียนี่
อ่าทีมคอนวอยแน่ปั่นกันไปไปไปละ
ครับเดี๋ยวไว้ขั้ว
ไป ไอ้คอนวอยดูคนละขั้นคนละขั้นขั้นละขั้นดูเอาลงไปเดี๋ยวไปแจกเอาคอนวอยก่อน
คนละขั้นคนละขั้นไปเลย
พออยู่สำนักงานนี่ก็เอาไว้ให้ทีมงานกิน
แยก สำนักงานกับจงไว้จัก
สองปุกสามปุกเออ
สี่ปุก สองปุกสามปุกพอดี
นี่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  ทีมรถไปใส่เบอร์ละทีมรถเอาไว้พ่อผู้ละปุกก็ได้เนี่ยเอาเอามากินอยู่บ้านนี่
ว่า
ปลาแดกบองพ่อ้
โอ
ขอบคุณหลายครับ
นี่เอฟซีเพิ่นซื้อให้แม่จอยเอาผู้ละปุกผู้ละปุกก็มา
ครับครับโอ้ ครับครับ
แมงดาปะเลือกเอาแบบทุก
กินอยู่บ้าน เออ
เอาแมงดาก็ได้
เอาแมงดามีมีแมงดานี่
ก็แมงดา ได้ได้ได้
นั่นเองแมงดาตัวนี้เขียนไว้อยู่
นี่ เออครับ
ไปกินว่า
อันนี้พ่อทีมงานเวทีนะครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ
เอาสิไปจังไหนตัว
ไปถอยอ่อยก่อน
โอ
สักส้องมือ
อันนี้จะเอาของลงไว้ก่อน
ของเราก่อนไปถอยอ่อยก่อน
โอเคครับพ่อครับ
อ้อย
จังไรเขาอ้อยนะ
หาทิศไปทั้งหมดแปดร้อยไร่พุ่นแล้ว
ปาด ที่ เออเออเอาเอาเอา
อยู่บ้านไผ่ถอยอ้อย
ครับพ่อ
ถินหาทิศไปเนี่ยก้อนนั่นดอก
เออเอาของ
แล้วก็ถินใกล้เครื่องกันละ
เอาของลงก่อนจังสิไปโอเคครับพ่อครับเอาไป
ไปถอยขึ้นเลย
เอาไปกินเอาไปใบเขา
ครับครับโอ้ยเนี่ยมักอยู่แล้วเนาะ
จาก ครับอ่าแม่จอยแม่จอยนะครับ ใช่ล่ะอันนี้ดิแม่ไหนดิ ผมมาน้ำกันบ่แม่ครับครับเอาเอา ไปเสียออกไปสันเป็นตัวแทนของแม่จอยเจ้า ให้ทีมงาน อาจารย์ดนตรีมีอะไรอยู่ว่านนี่คือมิดอ้าวมันยังนี่ <laughs> โอ้ยมันอยากหยอกตัวนี่โอ้ยหมาโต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  อ่ะเอาไปเอา เอาปลาแดกเมื่อกิน เอามันมีแมงดาครับมีธรรมดา แมงดากับธรรมดาเลือกเอาเลยอย่างละอันอันเลือกเอาปุกหนึ่ง โอเคครับขอบคุณครับ
กินรถไปกินรถไปเนาะ
นี่ครับ กินกับบักสมหม้อสุดยอดเลย <laughs> ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรถบางส่วนเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะ
อ่า
ไอ้เพิ่นเพิ่นท่านได้มาครบเบิดอยู่
ให้เจ้าเป็นคนรับผิดชอบเด้อ
แม่นแม่นเดี๋ยวแจกเพิ่นให้เดี๋ยวไปทำงานจักสองสามปูกับพอดี
อืมอืม
เดี๋ยวห่อไว้หลายมันก็กินบ่ทัน
แมน
นี่
อ่าขอบพระคุณแม่จอยครับเทิงปลาแดกบองเทิงซอยจุน้ำมืออื่นจังสิจัดมือนี้บ่ทันแล้วล่ะมันค่ำแล้ว
ขอบคุณแม่จอยหลายๆครับ แม่นพี่น้อง เอามืออื่นเอามืออื่นพอดีจัดใส่แคมปิ้งก็ได้
มืออื่นเนาะ จัดใส่แคมปิ้งแม่นบ่
แม่น
เนื้อเสียว่างมันคือมันแต่ว่า
<laughs>
แม่จอยแม่จอย
เดี๋ยวสิเอื้อน
แม่
เดี๋ยวสิเอื้อนนั่น
แม่ฮักอีกคันหนึ่ง
แบมแบมซัมนิโน่ไปนำ
อ่า
นี่เขาอยู่นี่
เออ
อาจารย์ทิ้งตัวพูด
แต่ว่ามืออื่นมืออื่นเจ้ากับข่อยต้องไปจัดสถานที่ก่อน
ได้ได้ได้
ส่วนของตัวนํ
งาน
ไปจัดสถานที่อัน
ในสถานที่
ให้พ่อตรงตัดไม้สังไฟให้จักล่ำละ
เดี๋ยวสิเอื้อนนั่นทุ่มเขาแบมแบมนีโน่ไป
อืมอืมบอกว่ามีสร้อยจูน้ำจากแม่จอย
นำ งานครับครับ
อืมแล้วก็ทีมงานเฮานี่ล่ะชวนกันไปแหบสีนะปลุกลูกแน่
งานกับมันพ่อใหญ่
อ่าลุงตู่ก็บอกเราแล้วล่ะพ่อใหญ่อ้วน
พนมเนี่ย
พ่อใหญ่อ้วนเอาไปนำเด้อ
แม่น
พ่อใหญ่พนมนำ
พอพนมเรามักเรามาเฮ็ดกิน
แต่ว่าคันกลางเว้นส่วนเราไปนำก็ได้ไปไปจัดสถานที่นำกัน
ได้ได้ครับแม่น
ถ่ายคลิป
พอเรามักเรามักบรรยากาศ
อืม
เพิ่นก็
โอ้ยจะมึงกัดยังกูเลือนไปแล้ว
เพิ่นก็ถ่ายคลิปคือกันพอพนมเออ
บ่ เออ
เรามีเพจของเราอยู่ดิ
คือมื้ออื่นช่วงบ่ายเนี่ย
ครับ
บ่ายกันประมาณบ่ายอันนี่ล่ะแดดอ่อนๆนี่ล่ะเฮาเฮาชวนเราไปนำชวนโตนำ
งานประมาณ ประมาณเที่ยงประมาณเที่ยง
อืม
เออ
ชวนโตนำเด้อ
ได้ได้ครับ
เพราะว่าสิได้จัดสถานที่ขนเฟืองกันหลายคนอยู่ได้ใส่ใส่กำลังคนอยู่ได้ขนเฟืองอ่ะ
แม่น เออ
คือเฮาเลี้ยงเฟืองเป็นก้อนไว้งามๆแล้วก็เฮาก็เฮ็ดท่องเที่ยวเดี๋ยวมื้ออื่นไปซื้อท่องเที่ยวทุกอย่างยี่สิบนี่มีอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไปนำ
อ่า
ไฟประดับ
ไฟประดับไปพร้อมมื้ออื่นนะครับ
คนม้อยคนหลายบ่
ครับพ่อ
คนม้อยหลายบ่
หลายเติบอยู่พ่อ
อันบ่หลายเดี๋ยวมาซอย
ครับโอ้เดี๋ยวคุยกับเพิ่นเลยครับเรื่องคนไหวนี่คุยกับหัวหน้าเพิ่นเลยครับพ่อแล้วว่าจะเอาคนไหวมาสวยแต่คือดีแท้คุยกับหัวหน้าเพิ่นเด้อพ่อเด้อครับผมโอ้ยมึงไล่สวบกูยังหมาโตบักหมาโตเขียวแหลมๆเนี่ยไม่ไล่สวบคนไม่เอานั่นมาอีกแล้วไม่เลย <laughs> บักหมาโตมึงนำกูมาหยังนี่ อีหมาโตมึงนำกูมาหยังเนี่ยมันมีหมูเล่นบ่มึงบ่ได้หยอกมึงบ่ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้หยอกจักเทื่อบ่ลูกเขียวมันคมคมพี่น้องอืมหมาโตหมาโตอืมมืออื่นไปนำเด้อมืออื่นเด้อมืออื่นสิจัดอันแคมปิ้งจี้เขาจี้
โอ้
โอ้ย
กี่เท่ากี่
เดี๋ยวสิไปตัดสถานที่เอาเฟืองก่อนมาเลี้ยงกันงามๆซะดินี่เงื่อนแม่ปีนี่ทงหน้านี่
อืม
ไปเด้อมืออื่นเด้อมีซอยจูพร้อมบอกลุงตูแล้ว
เนี่ย
บอกแล้วบอกแล้วมีซอยจูด้วยโอ้ยบางทีล่ะพี่น้อง
เราบ่เหลือดอกเราโอ้ยเบิ่งดู
ขาดเบิดส่งกูเนี่ย ได้ปลาแดกบองแล้วเอาไปกิน
โอ้มันมักเนาะมักปลาแดก
กับสมกับยังก็ได้ตัว
บ่อันลวกผักไหมเห็นบ่ผักอยู่นี่ปลูกอะไรก็มาผักมาแล้วลวกแล้วกินกับปลาแดกบ่คือกัน
แม่นแม่น แม่นครับแม่น แม่นแม่นแม่น ครับส่วนที่เหลือ
ไปเก็บหอดหมกมะละนี่หน่วยซ้ำมือ
นั่นแล้ว
มากินคุยกับมันนะแซ่บ
สุดยอดเลยบักเดือบักนี่กินข้าวกันตัว
บักมะละขมมะละน้อยนี่ป้า
ส่วนที่เหลือเจ้าก็จัดการแล้วเด้อให้ทีมงานเฮาปลาแดกบองน่ะ
เดี๋ยวให้เขาเขาให้จังหน่อยเขาเลย
มืออื่นมีซอยจูมีแข่งขันปิ้งจี้เขาจี้
บ่เมียบ่กลับมันบ่
บ่ผมบ่ได้กลับดอกแข่งขันจี้เขาจี้พร้อมได้
อยู่บ้านยายปีนี่อืม
แม่นคือแม่เราว่าให้สถานที่
อืม
บ่แม่นอันเฮือนเราดอกไม้ถึงว่าพี่แม่ตรงตะกี้อยู่กับจันตายแม่ลำเผานี่แม่พี่แม่ทางนอกเอออยู่หม่องสวนเรานี่แม่
ตรง เออ เอออยู่ต้องเอออยู่ตรงเพีย อืม
ก็เลยส่วนเสียออกเพิ่นมื้ออื่นโอ้ยเนาะครับว้ายโอ้ยเนาะเว้าอยู่ก็มาสวบขาสวบแข้ง
ไปเล่นกับบัก
มักหยอกเด้เจ้าแห้ง
ไปเล่นกับบักโชคแน่บอกนะ
เออแห้งหยอกบัดนี้
อ่านั่นมาอีกแล้ว กูเลยคุยบ่รู้เรื่องเลยคุยงานบ่รู้เรื่องเลยนี่ฮะคุยงานไม่รู้เรื่องเลย ไปมื้ออื่น เด้อขันว่างไปน้ำกันป้าหน่อยลุงตู พ่อใหญ่ยาว
เออ
อืมชวนกันไป
ตัวเราไปอยู่ดอกลงตัว
พ่อใหญ่อ้วนก็สิไป
แม่น
อ่าพวกลูกกุ้มไปให้ได้มาจะมาคุ้มเมียเจ้าเลยบัด <laughs> เจ้าคุ้มเมียเจ้าไปให้ได้มื้ออื่น
แต่มีสิ้นเราบ่ยากดอก
แต่
เราแฟดไปเข้าเดียว
คือเออโอ้ยขาดไปละส่งกูเด้อ มันเป็นจังไหนกูเดี๋ยวนี้โอ้ยเว้ย นั่นนั่นไม่แล้วนั่นแล้ว กูเหยียบมึงกันนะกูตายตายแมงแสลกแสลก ฟ้าโตแสลก ไปเด้อแห่มืออื่นเด้อ ไปจวดน้ำกันเตี้ยส่วนไปน้ำกันมืออื่นนี่เนี่ยเงาเงาเงาเอื้อนไปรถนี่ <laughs> อ่าโอเคครับพรุ่งนี้เจอกัน นะครับเดี๋ยวตอนนี้จะออกไปทำปลาจุ่มก่อน นะครับซื้อปลาไปตัวบอกย้ายเมื่อนั้นได้ไปเฮ็ด ส่วนอีพออีแม่ซิมมาก่อน อืม ไปว่าพวกลูกไปกินปลาจุ่มป่ะนี่ นี่แม่ตเจ้าน้อยนี่แม่แล้วแล้วได้นี่เฮาสิไปเฮ็ดไปทานนี่
สีนอน
ฮะ สินอนเนาะพากันนอนกอดกันดมกันอยู่นี่ละสู้สองคน มื้ออื่นห้ามลืมเด็ดขาดพรุ่งนี้แข่งขันจีเขาจี โต้ลมหนาว โอเคจัดไป พ่อใหญ่พนมไปแข่งขันจีเขาจีน้ำกันมื้ออื่นเฮา ครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตบาทข้ามเอาสำเร็จแล้วครับเดี๋ยวไปเฮ็ดจุ่มป่าก่อนบาทนี้